เอาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง ขณะนี้เวลาก็จะสามทุ่มแล้วพี่น้อง แม่ครัวก็ยังบ่ทันได้หลับ เพชรเมืองจันทน์เนาะค่ะ เพชรเมืองจันทน์ สายานักคำนวณ เพิ่นส่งหมากมังคุดกับหมากทุเรียนมาให้แม่ครัวกินแล้วก็เพิ่นว่าเอาไปร่วมทำบุญให้อ้ายนำเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าอ่ะขอบบุญขอบคุณสำหรับเพชรเมืองจันทน์ที่ส่งผลไม้มาเฮ็ดบุญแล้วก็มาให้น้องกินเนาะค่ะให้แม่ครัวกินเนาะเพิ่นอยู่ทางป่าบักบักมังคุดบักเงาะบักทุเรียนเนาะค่ะเอาขอบบุญขอบคุณสำหรับอ้ายชายที่ส่งผลไม้เมืองเมืองจันทน์หรือว่าเมืองขลุงเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่ว่าอันอันปืนเพิ่นว่าโอ้ยห่างจากอ้ายห้าสิบโลนึงที่น้องว่าซั่นเด้ <laughs> เพิ่นว่าจะได้อพยพไปอยู่นำแม่ครัวอยู่ <laughs> เพิ่นเว้ากับแม่ครัวว่าแม่ครัวก็เลยว่ากับมาทำแม่ซั่นดอกสิบ่พี่มีพวกหม่องให้อยู่ให้นอนอยู่บ่ก็เลยวางสิเอออ่ะขอบคุณอ้ายชายสำหรับผลไม้เมืองจันทน์เนาะค่ะพี่น้องเนาะโอ้หวานมังมักอันมักอันมังคุดเพิ่นหวานพี่น้องเอ้าคลิปนี้แม่ครัวกะสิอัดไว้แล้วแม่ครัวกะสิเอาออกมื้ออื่นเช้าแต่เช้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้สิเบิ่งของไผคุณตาให้มาสูตรคุณตาให้มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะเพิ่นส่งมาตัวเลขมาให้แม่ครัวเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาชุดวิ่นของสูตรคุณตาน่ะคือสี่ห้าหกหนึ่งศูนย์สองสองตัวห้ากับหกตัวเดียวศูนย์พี่น้องตัวเดียวศูนย์งวดก้อนน่ะก็เข้าเด้โอ้เข้ามาในสี่หางวดละเด้ของสูตรคุณตานี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่แม่นมากค่ะพี่น้องถือว่าเป็นตัวเลขที่แม่นมากสำหรับสูตรคุณตาอ่ะรอบนี้มาดูกัน คุณตาเพิ่นว่าเพิ่นล้ม เพิ่นล้มอยู่ในห้องน้ำเพิ่นว่าหัวแตกว่าซั่น แต่ว่าก็ดีขึ้นแล้วล่ะอ่ะ ดีขึ้นไวๆเด้อคุณตาเอ้ย บ่มีผู้เฮ็ดสูตรให้ เอฟ ซี เด้อ <laughs> อ่ะขอบบุญขอบคุณคุณตา ที่บ่สำบายแล้วคุณตาก็ยัง อ่า มีใจเฮ็ดตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี แม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะขอบบุญขอบคุณ ชุดวิน วินนี่บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ ชุดวิน สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า อันนี้วิ่นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ วินได้ทั้งบนและล่าง อ่ะ วิ่งสองตัวบาดนี้ ตัด ตัดออกจาก ตัดออกจากชุดวิน เอาคือสิว่าสี่หากัน มีจุดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ วิ่งสี่กับห้าเด้อพี่น้องเด้อบ่เป็นจับคู่กันแม่ครัวลืมใช้จุดเคิง สี่กับห้า ตัวเดียว ถอยลงมากก็สิเป็นห้าอีกบาดนี้ นี่ค่ะพี่น้องเพิ่นส่งเขามาหาแม่ครัว สูตรคุณตา วิ่งสี่กับห้าบนล่าง ชุดวินหกตัว สามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า วิ่งตัวเดียวไม่ปักหลัก นี่คือ นี่คือรอบที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ชุดวินของเพิ่นสี่ห้าหกหนึ่งศูนย์สอง มาวิ่งบนล่างหากับหกกระดึงออกมาจาก หากับหกตัวนี้ ศูนย์ตัวเดียวกระดึงออกมาจากตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ แสดงว่าตัวเด่นคือหา รอบนี้คือสี่ห้า ห้า ท่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมา นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งสูตรคุณตาให้มา เบิ่งใส่กันว่าเป็นจังใดเนาะ นี่ค่ะ งวดที่แล้วเป็นจังไดเข้ามานี่สี่หางวดซ้อนนะเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะเพิ่นกะให้ข้อคิดคือว่า เป็นแค่แนวทาง เพิ่นกะให้ข้อคิดมาว่าเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ คนบ้านด่าน ไล่มาแล้วตัวนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรหา อ่ะ เพิ่นแสดงว่าเพิ่นจับตัวเลขไว้แล้วเรียบร้อยอ่ะ มาชมสูตรคุณตาให้มา ชุดวิน อ่ะเอาขออนุญาตเอาอันนี้ออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้เหลือตั้งแต่ งวดนี้เนาะ ชุดวิน สามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้า บอมีหก วิ่งบนล่างสี่กับห้า ตัวเดียววิ่งห้าอ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณา สำหรับผู้ใดมักเลขตัวเดียวจัดไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวเดียววิ่งบนล่างไม่เสียหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์พอกันมื้ออื่นเช้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขณะนี้เวลาสามทุ่มแล้ว แม่ครัวก็สิ เข้านอนคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาพอกันคลิปหน้ามื้ออื่นเช้าเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่ะ คืนนี้แม่ครัวราตรีสวัสดิ์ค่ะ